บ้านผมมีคนหลายเจน แต่อย่างหนึ่งที่เหมือนกัน คือใส่ HOYA ทุกคน เนี่ยเจ้าตัวเล็กเพิ่งเริ่มสายตาสั้น
ชุน ใส่แว่นดีๆ จะได้เห็นชัดๆ
เลยต้องชะลอไว้หน่อย
อืม
ส่วนเนี่ยภรรยาผมต้องโฟกัสหลายอย่างทั้งลูกและงานแต่ก็ไม่ใช่ปัญหา
โห ชัดเลย เก่งมากเลยลูก เดี๋ยวขอส่งให้พ่อดูหน่อยนะ
เนี่ยผมเองหัวหน้าครอบครัวใช้สายตาเยอะไม่แพ้ใคร อุ้ย
ตรงนี้แสงสวยจังถ่ายรูปกันไหมคะ
เอามามามา คนเนี้ยเจนซีลูกสาวคนโตวัยค้นหาตัวตนแล้วก็ค้นหามุมกล้องเก่งซะด้วย ท่านเนี้ยรุ่นใหญ่สุดพ่อผมเองครับ เป็นที่รักของทุกคนในบ้าน คอยเก็บความทรงจำดีๆให้บ้านเราตลอด
ปู่ครับมากินข้าวกันเร็วครับ
ทุกโมเมนต์ของบ้านเราชัดเจนทุกเจน ชัดทุกเจนด้วยเลนส์ HOYA